มารถเคลื่อนที่ไปต่อได้ตามเส้นทาง หมุนอยู่กับที่ไม่สามารถผ่านสิ่งกีดขวางได้ ให้ถามผู้แข่งว่ายกไหม ถ้ายกก็จะจับ หุ่นมาวางในตำแหน่งถัดไปนะครับ บวกเพิ่ม 5 วินาทีต่อการยกหนึ่งครั้ง ไม่มีการหยุดเวลานะครับ ให้ตัวแทนกลุ่มออกมาเลยนะครับ วิ่งออกกระจอกหมดออกมาสองคนครับ ออกมาสองคนเลย ตรงนู้นเลย ตามเต็มเลยใช่ไหม ไม่เพี้ยนที่ไหน เพี้ยนแบบเพี้ยนสัตว์อ่ะมึงเห็นไหมเพี้ยนสัตว์ ไม่มาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ โน้ตระวังกล้องกัน
เพิ่งมาไปคุยธุระมาตอนนี้
ไอ้สัตว์ทำไมวะ ไม่พูด
เอาละครับ ผ่าน สามเหลี่ยมลาไปได้แล้วนะครับ
อันนี้น้องบอกเลย
ครับกำลังจะเข้าเต้นปลานะครับ โอ้ขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้ว โอ้ กำลังเข้าโค้งสุดท้ายนะครับ ไปที่
โค้งลูกงู
โค้งรูปงูนะครับ โอ้ผ่านไปได้แล้ว ครับเข้าเส้นชัยไปแล้ว
เสียงซ้อนนั่นนะพี่
มึงก็ตลกมึงผักลกดิ
ฮะ เสียงซ้อนฟังยากครับ
เสียง
test ได้ไหมตอนนี้ test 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 test
ทีมมินิคิคุนะครับ ทีมมินิคิคุ ทีมไหนอ่ะ ทีมมินิคิคุขอตัวแทน2 คนครับ โอ้ปีใช่ไหมไม่รู้เสียงออกตอนไหน
เสียง
พี่ทำไมมันเสียงมันแปลกๆจังทำไม
test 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 หนึ่งสอง อ่านไหม
เก็บนี้เก็บนี้
ให้กูถอดอะไร
จะไปเล่นทางนู้น
เสียงเปลี่ยนแล้ว
โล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 
ไม่ใช่แบบนี้
ขณะนี้ได้พักผ่าน
ทำไมอ่ะ
โค้งแรกไปแล้วนะครับ
พี่ไปกับน้องวะ
กำลังเข้าสามเหลี่ยม ชุดที่หนึ่ง ผ่านไปได้ด้วยดี ทำเวลาได้ดีๆพอสมควรเลย ดังไปไหม ดังไปไหมดังไป เข้าเส้นปาก นะครับ มีติดขัดเล็กน้อย และได้มาถึงโค้งสุดท้าย ทีมอะไร คิคุ ทำเวลาได้ดีไหม ทีมอะไรนะ คิคุทำเวลาได้ มินิคิคุทำเวลาได้78.27 วินาทีครับ
ตอนจะเริ่มทีมต่อไปพี่นับ1 2 3แล้วเริ่มแล้วก็ได้จับเวลาด้วยในไลฟ์สด
ได้ บอกทางนู้นมีไหม ได้รู้ว่าทีมไหน
โอ้เริ่มมาสองทีมนะครับยังไม่มีใครจับฟาวล์สักครั้งเลย
ทีมต่อไปโพนี่บางระจันครับ ขอตัวแทน2 คนครับ
ว้าวโพนี่ ไปครับผม สอบถามความรู้สึกหนะครับ
ครับผมถามว่าครับ
สอบถามความรู้สึกจะแข่งเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่รู้ดิอาจจะ ครั้งสองครั้งมั้งฮะ
อ๋อโอเคครับ งั้นเตรียมพร้อมนะครับ 3 2 1ทีมโพนี่บางระจัน ได้ขึ้นเนินแรกผ่านไปเรียบ กำลังเข้าโค้งแรกนะครับ ดีเลย โอ้ทำเวลาได้ดีพอสมควรเลย โอ้มีซิกแซกเล็กน้อย เข้า จับไหมครับ จับ +1ครับโพนี่+1ขึ้นเนินสามเหลี่ยมนะครับ กำลังจะเข้าโค้งสุดท้ายเพื่อเข้าเส้นชัยนะครับ ทีมโพนี่ โพนี่โพนี่ เรียบร้อยครับ อ๋อ85โพนี่ทำเวลาได้85วินาที บวกกับจับอีกหนึ่งครั้งเป็น90วิครับ มีเศษ ทีมต่อไปครับ
ทีมไมโครบิท6ครับขอตัวแทน2 คนครับ
ไมโครบิท6 2คนครับผม เดี๋ยวกูชาร์จ ฮะ อะไรอ่ะ โลโลโล อ๋อได้ เฮ้ย ขอสอบถามความรู้สึกก่อนนะครับก่อนแข่ง
ตื่นเต้นฮะเพราะ ตอนทดลองมันก็แบบนิดหน่อย ตอนเซ็นเซอร์ที่ว่ามันจะเป็นช่วงเลี้ยวตัดมันจะมีอาการนิดหน่อย ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ เก็บแข่งกันไหม ผู้เข้าแข่งขันเตรียมตัวเข้าแข่งครับ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวก่อน ตั้งก่อนตั้งก่อน 3 2 1คุณภูวดลคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีเนี่ยครับ ก็ หุ่นยนต์ก็ค่อยๆย่องไปนะฮะ
ค่อยๆย่องโอเค
นะฮะ
เข้าโค้งเหรอ
เอา
เอา
อ๋อเซ็นเซอร์ไม่ค่อยจับ
มี เลย นิดหน่อยไหมนิดหน่อย มีเริ่มบ้างนิดนึง โอ้ แหม ไม่รู้ไป เข้าโค้งสุดท้ายแล้วนะ พิธีกรเองเลย เป็นหมดแล้วตอนนี้คนนับคะแนนก็เป็น โอเค 70
โอเคนะฮะเข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะครับทีมอะไรนะ
74 77 7.94 ทีมอะไรนะ ทีมไมโครบิททำเวลาได้ 77.94 วินาที ไม่มีการฟาวล์สักครั้งเลย ไม่สนุกเลย
อ่าโอเคนะครับ
ครับและทีมต่อไปทีม
อ่ะ
อ๋อหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมครับ อ้าวขอถามความรู้สึกก่อนเลย
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวกินให้ดูครับ
โอเคครับเตรียมพร้อมนะครับ 3 2 1โอ้ย ไปไวมากทีมนี้ไปไวมากอ้าว
อ้าว
จับหนึ่งครั้ง <laughs> จับหนึ่งนะ <laughs> มีอ่ะ อุ้ยไปแต่ไปเร็วมาก อ่ะ เอาละโค้งอ่ะอ้าวหมุนตี จับเลย ไม่จับ ไม่ อย่า ตรงนี้ เออ กี่วิ79ทีมนี้ทำเวลาไป 79.49 แต่จับไปถึง 9 ครั้งเลยทีเดียว กี่ครั้งครับ
อะไรคือเก้าหลักวะ
กี่ครั้งนะ
อ๋อฟาวเก้าครั้งเหรอ
8 ครั้งเหรอโอเคครับอ๋อ8 ครั้งครับ
อ่ะโอเคนะครับทีมต่อไปนะครับ1 บวก 1เท่ากับ3นะครับเชิญครับ
ไหนครับ มาเลยชิงตามความรู้สึกก่อนเป็นไงบ้างตอนซ้อม
หิวข้าวครับ
โอเคพี่ก็หิวเหมือนกัน ไม่ต่างกันหรอก พร้อมยังนะครับ 3 2 1 ไป อุ้ยไปเร็วมาก ใจเย็นครับน้องใจเย็น โอ้ย ไปแล้ว มีติดบั๊กเล็กน้อย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนเชียร์เรือหางยาว